เย้ วันนี้นะคะน้องวอลลี่ก็จะมาเล่นเกม Tower of Hell นะคะ แต่อันนี้จะเป็นด่านโปรตามที่เมื่อวานบอกไว้นะคะอ่าและตอนนี้อยู่กับช่อง My berry Channel นะคะ แล้วมาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ด่านโปรนะคะทุกคนเราเข้าประตูไปแล้วค่ะ ดูสิคะว่ามันจะยากขนาดไหน อ๋อเข้ามาก็เจอคนบวกเวลาเลยค่ะ โอเค ไปเลยค่ะ อุ๊ย อ้าว ขึ้นมาคือตายเลยค่ะ What ขึ้นมาคือตายเลยฟูปึ๊บ ปึ๊บ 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 อึ๊บ อาย ตายค่ะ คือยากอะ พอขึ้นมาก็ยากแล้วค่ะ คือแบบว่า อึ๊บ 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 อุ้ย ตายค่ะทุกคน ตายอีกแล้วทุกคน ตอนนี้เราตายอีกแล้วนะคะ ปึ๊บ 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 กระโดดไม่ทัน เอาใหม่นะคะ ปึ๊บ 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 ไปต่อเลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ย ตายอีกแล้วค่ะ เอาใหม่เนาะ เอาใหม่ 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 โอเค คน ปึ๊บ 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 อุ้ย เกือบผ่านแล้ว เกือบผ่านแล้วทุกคน เอาใหม่ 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 เอาใหม่เลยค่ะ ครั้งนี้เราจะเล่นแค่ตาเดียวพอนะคะ <laughs> โอเคไหมคะ เพราะว่ารู้แล้วค่ะว่ามันยากเกินไปนะคะ ปึ๊บ คือเจ็ดนาทีนี้ถ้าจบปุ๊บก็จบเลยนะคะ ก็คือวาง ก็คือ bye bye เลยนะคะ แต่ตอนนี้ยังเพิ่งหกนาทีค่ะ ก็ยังไม่นะคะ ยังนะคะ ปึ๊บ ปึ๊บ เราขอกระโดดตลบก่อนค่ะ ปึ๊บ เพื่อจับจังหวะนะคะ แล้วก็ตายอยู่ดีค่ะ <laughs> คือยากจริงๆค่ะด่านโปรนี่ คือมันยากมากๆเลยนะคะทุกคน คือตรงนี้ต้องรีบเดินจริงๆอะคือถ้าเกิดไปถึงตรงกลางแล้วต้องรีบเดินเลยค่ะ ไม่งั้นมันไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นตรงเลยนะคะ ก็คือ กระโดดไม่ได้แน่นอนค่ะตรงนั้นอะ อึ๊บ <laughs> ตายแล้วค่ะ โอ้ my god หกนาทีทุกคน โอ้ my god เลยค่ะ อุเออเออตายอีกแล้วค่ะ คือยากมากนะคะ ทุกคนลองไปเล่นกันดูได้นะคะ โอเคมา ต่อพร้อมแล้วค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงเนี้ย คือ คือต้องรีบ กระโดด อึบ กระโดดตกทุกคนเมื่อกี้เกือบถึงแล้ว คือเมื่อกี้เกือบถึงแล้วค่ะ เออตายค่ะ ตายตลอดเลย ทุกคนตอนนี้เราจะต้องผ่านให้ได้นะ ไม่ได้อีกแล้ว ซึ่งคือมีตัวช่วยไหมอ่ะ <laughs> มีตัวช่วยไหมนะ เอ้ยเกือบถึงแล้ว เกือบถึงแล้ว ถ้าเกิดว่าเราเรากระโดดตอนนั้นคือเราก็ชนะได้เลยนะคะทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่เนาะ เอาใหม่ เอาใหม่ ปึ๊บ ทุก ทุกคนคะ ตอนนี้คือแบบว่า เอ่อ เราไม่รู้จะกระโดดยังไงให้ผ่านแล้วค่ะตอนนี้ ปึ๊บ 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 เรากระโดดเร็วไปเนาะ เอาใหม่ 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 เอ่อ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าตายตลอดเลยเนาะ อ่ะ เราจะไม่สนใจอะไรแล้วค่ะ อ้า เราเดินเร็วไปเนาะ เรากลัวข้างหลังมาไง เราก็เลยต้องรีบเดิน เอาใหม่นะคะทุกคน ปึ๊บ มันมาแล้วค่ะ เราเดินช้าไป เมื่อกี้เดินเร็วไป อันนี้เดินช้าไปนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ที่ว่าป้าบอกว่าที่มันเล่นแรงสูงแล้วมันแค่เข้าไปเลนใต้แป้นอะ
ปึ๊บ คือเนี่ยมันจะแบบว่าเอียงใช่ไหมคะ แล้วตอนนั้นเราจะกระโดดไม่ทันค่ะทุกคน คือเราต้องกระโดดให้มันทันอะ ซึ่งน้องลี่เป็นคนที่ความรู้สึกช้าก็เลยกระโดดไม่ได้นะ อ่ากระโดดไม่ได้อีกแล้วค่ะทุกคน เหลือเวลาอีกสามนาทีผ่านด่านแรกยังไม่ผ่านเลย ตายอีกแล้วค่ะ บางคนไปถึงด่านสีน้ำตาลนะคะ เห็นไหมคะ ข้างๆอะค่ะ นั่นแหละเขาไปถึงได้ไงก็ไม่รู้ <laughs> คือเขาแบบว่ากระโดด กระโดดเก่งมากเนี่ย ไม่ตกเลยค่ะทุกคน อ้าวตกตกตกแล้วค่ะ เขาตกแล้ว อึ๊บ เรากระโดดเร็วไป ใช่ ใช่ เรากระโดดเร็วไปเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะมีใครซื้อเวลาให้อีกไหมนะ อ้าว เรากดกระโดดพอดีเป๊ะเลย เลย ตอนนี้คือ เหลือเวลาอีกสองนาทีนะ ไป ไปอีกแล้ว แนะนำว่าให้เล่นนะคะ เพื่อลองดูว่าความสามารถจะได้ไหม ปึ๊บ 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 โอเค ทุกคนเราผ่านแล้ว ไป โดดต่อ มาผ่านตอนใกล้เวลาหมดแล้วค่ะ คืออะไร อะ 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 ตายอีกแล้ว คือพอผ่านปุ๊บก็ตายปั๊บเลย ทำไงดีลองปรับแบบว่าไม่ล็อกหน้าจอบ้างดีกว่าค่ะ ลองดูสิเผื่อจะได้ ปึ๊บ เมื่อกี้เราทำยังไงนะคะ ถึงจะผ่าน เอิมจำไม่ได้เหมือนกัน ทริคเมื่อกี้คือกระโดดมั่วเลยค่ะ เอิม อ่าฮะตายอีกแล้ว อ่าตายอีกแล้ว ทุกคนครั้งต่อไปวันเสาร์ต่อวันอาทิตย์ต่อไปวันเสาร์นะคะ ก็จะ จะเอิมอัดคลิปอัดคลิปเป็นแบนเอาก็แล้วกันนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปดูกันนะ โอเค เหลือหนึ่งนาทีค่ะทุกคน ปึ๊บ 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 ตายอีกแล้ว คือกระโดดยังไงก็ไม่ผ่านจริงๆอ่ะ กระโดดยังไงก็ไม่ผ่านเลย ห้าสิบวิห้าสิบวิห้าสิบวิค่ะ
ทำไมเบอร์รี่ต้องมานั่งเล่นข้างนอกเนี่ย
โอเค ห้าสิบวินะทุกคน
ข้างในมันไม่ชัดเลยไง
ห้าสิบวิ
อ๋อ
อึ๊บอึ๊บ
อ่ายูทูบอ่านข้างในไม่ได้เลย
โอเค มา
ข้างในเสียงดังไง
จึ๊บ
อ๋อ
โอเค กระโดดเลยค่ะทุกคน ไป ปึ๊บ ปึ๊บ กระโดดต่อไปเรื่อยๆเลย อ้าว ตายอีกแล้วอะทุกคน เหลือเวลาสามสิบวินะคะทุกคน ดูสิจะกระโดดได้ถึงไหน ปึ๊บ แค่ไต่บันไดก็ปาไปห้าหกเจ็ดวิแล้วค่ะทุกคน แล้วแค่ตายเกิดใหม่ก็หลายวิอยู่เหมือนกันนะ อึ๊บ ตายค่ะ กระโดดไม่ตรงจังหวะนะเมื่อกี้ Oh my god สิบวิสุดท้ายค่ะ
มันเล่นโดนตบตลอด
อึ๊บ ตายค่ะ โอเค หมดเวลาแล้ว มีคนเร่งเวลาให้หมดด้วยค่ะ โอเคทุกคน สำหรับวันนี้น้องลี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้น้องลี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ก็ไม่